ก่อนนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เริญพร ทุกคน
ครับปู่ได้ยินไหมครับปู่
ได้ยิน ได้ยินอยู่
อ๋อครับครับเมื่อกี้มันมีเสียงแทรกครับปู่เสียงขาดขาดหายๆครับ
เอาได้ยินชัดบ่นี่
ครับครับชัดแล้วครับปู่
เอ่อ เจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับ
ฝันดีแล้ว ก็สิบอกไปเลยนะ
ครับปู่
โยมแม่อ่าเฒ่าแม่แสงจันทร์เรามาบอก
อ๋อ
สองงวดแล้วได้
อ๋อครับปู่
ที่โทรไปหาโยมปู่โยมอีหลาแต่ว่าเขาโรงพยาบาลบ่สบายเนาะ
ครับ
ก็เป็นตาเสียดายอยู่
ครับปู่
งวดห้าสองก็บอกไปห้าสองกับหกสองกับแม่นเลย
ครับ
ก็มางวดว่างานนี้ก็เสียดายอยู่เสียดายแห้งอยู่ว่าสิให้แก้ให้ได้แก้พอดีบอกไปเก้าหนึ่งกับศูนย์หก
อ๋อ ครับปู่
ออกศูนย์หกอีก
อ๋อครับครับปู่
แต่ว่างวดนี้ เพิ่นให้แล้วห้าศูนย์แปดเด้อ
ครับ
ห้าศูนย์แปด แล้วก็ฟันว่าเพิ่นเอาสร้างมาให้สามตัวเลย
ครับ
สงสัยสิแม่นทั้งสามตัวแล้วมั้งงวดนี้ดอกว่า
อ๋อ ครับปู่
เพิ่นเอาสร้างมาให้สามตัวก็เลยจับได้จับผูกไว้ทั้งสาม
ครับ
ออกออกจากนั้นไปสนีมือรุ่นมาฟันว่าได้เกี่ยวเข่าเบิดทงเบิดถีบเลย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมามาแปลกมองเดียวว่า หน้าเกี่ยวเข่าเบิดทงนั่นแต่ไรหนึ่งเกี่ยวได้สิบเอ็ดศพ
อ๋อครับปู่
จะเลยว่า สองตัวนี่สิให้ห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเด้อ
ครับ
สองตัวสิให้ห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งข้างบน สามตัวสิให้ห้าศูนย์แปด
ครับ
ให้ตัดเล่นนำ
ครับปู่ อืมปู่ครับแล้วแล้วงวดก่อนนี่ปู่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยหรือเปล่าครับปู่
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อครับครับ
ที่โทรที่ที่โทรหาบักลาอีหลาเนี่ยโอ้เสียดายแฮง
ครับ
ก็บ่ฮู้ว่าคนเฮาเนาะก็คือว่าล่ะเจ็บป่วยได้ไข้ก็บ่ได้ฮู้ปานนั้นเนาะว่าอีหลาเข้าโรงพยาบาล
ครับปู่
เสียดายเสียดายจนว่าเว้าหาเว้าหาจน
ครับพอดี
จะได้มาบอกอันนี้เพิ่นก็มาบอกคือเก่าเลยนาทีเก่าเลยหาศูนย์แปด
ครั้บ อืมครับ
ให้ตัดเล่นนำห้าศูนย์แปดนั่นแต่ว่า สองสามมือมาฝันอีกว่าได้เกี่ยวเข่าอยู่เบิดทงเลย
ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันมาแปลกอย่างเดียวว่า เกี่ยวเข่าไปนั่นเพิ่นบอกว่า หน้าละหน้าแต่ละไร ไรหนึ่งนี่เกี่ยวได้แค่สิบเอ็ดศอก
ครับ
นี่ล่ะ ก็เลยว่า เลขสองตัวล่างนี่ คันเป็นไปได้นี่หาหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่มาเลย
อ๋อครับปู่
ประมาณนี้ล่ะ
ครับครับปู่แล้วแล้วงวดก่อนนี่ปู่ได้บอกใครไหมครับเลขบนล่างงวดก่อนนะครับปู่
บอกลายอยู่ยโสนี่ถือคักเลย
โอ้ครับ
ยโสพนมไพรร้อยเอ็ดแม่นแม่นถือคัก
ครับ
เพิ่นโทรมาเอาสวยๆกับอ่าเพชรบุรี เมืองเพชรบุรีก็โทรมา
ครับ
ก็บอกไป บอกไปบอกไปก็ถือเลยมันก็ถือหลายอยู่ตัวนี้เพิ่นก็เลยโทรมาเอา งวดศูนย์หกวังหันนี้เพิ่นก็โทรมาอีก
ครับ
โทรหาหมวดอีลาบักลาบ่ติด ก็เลยเพิ่นพอแต่วางโทรศัพท์นั่นล่ะเพิ่นก็เลยโทรมาหาก็เลยบอกเพิ่นว่า กันเป็นเป็นไปได้ สามเก้าหนึ่ง ให้เพิ่นเด้
อ๋อครับปู่
ให้เพิ่นสามเก้าหนึ่งกับ ศูนย์เก้ากับศูนย์หกแค่นี้
อ๋อครับครับปู่ อืม
ก็เกือบเข้าสามตัวเลย
ครับโอ้แสดงว่ามันเกือบถูกสามตัวเลยใช่ไหมครับปู่
แม่น เกือบถึงสามตัวให้เพิ่นสามเก้าหนึ่ง
ครับ
มันออกสามเก้าสอง
ครับ
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นมาได้สองตัวศูนย์ศูนย์หกนั่นล่ะ
ครับปู่ อืมครับ
แต่นี่ฟันสองมือสามมือได้นี่
ครับ
ห้าศูนย์แปด โตกันก็ให้กันแค่ห้าศูนย์เก้ายันขึ้นแต้มเดียวเท่านั้นล่ะ
ครับ
สองโตนี่ว่าคันเป็นไปได้นี่สองโตมาเลยหาหนึ่งคันมาหาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยทันทีเลย
อ๋อครับครับปู่
เพราะว่าเพิ่นว่าเกี่ยวเขาไปเบิดทงเบิดฐานน่ะ แต่ แต่ได้ไหม
ครับ
หน้าไรหนึ่งเกี่ยวไปนี่ได้แค่สิบเอ็ดศพเพิ่นบอกจังซี่เลย
ครับ
โอ้หน้าคือ หน้าบอกหลาย คือเกี่ยวไป ปัดใจสอบแล้วคือมาได้สิบเอ็ดสอบเนาะเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อครับครับปู่มัน
ก็ ก็เลยว่าคันบ่หาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยข้างหลังงวดนี้
ครับ
แต่ข้างข้างบนนี่ชักสิมั่นใจแล้วล่ะห้าแปดห้าแปดศูนย์นี่เอาห้าศูนย์แปดนี่ว่าตรงๆเลยล่ะ
ครับ
รอบนี้
อืมครับปู่แล้วแล้วของ
พ่อแม่เราบอกนะ
แล้วของงวดก่อนเจ้าแม่แสงจันทร์ก็เป็นคนมาบอกเหมือนกันใช่ไหมครับปู่
แม่นแกบอกเลยเดี๋ยวนี้แกบอกเลยแกสิมาบอกมาบอกเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็เภาก็ภาวนาอยากให้ญาติโยม ได้ทุกบ้านทุกอำเภอทุกจังหวัดนั่นแหละอยากให้มาเฮ็ดมาสร้างนำก็เลยภาวนาลองเบิ่งว่าจับตัวยานี่หลายให้เขาแน่ พอดีก็เลยโทรหาบักหลายกับอีหลาก็บ่ติด ติดแล้วก็บ่รับก็เลยว่าไปใส่เนาะเป็นหยังเนาะก็เลยบ่ได้นั่งเบิ่งหรอกว่าก็เลยไปเฮ็ดเวียกเลย
ครับ
ไปเฮ็ดเวียกพอแต่เมืองเพชรเพิ่นโทรมาก็เลยบอกเพิ่น สามเก้าหนึ่ง กับยโสก็บอกเพิ่นเลยสามเก้าหนึ่ง กับศูนย์หกศูนย์เก้าก็แม่นอีหลีเพิ่นก็ได้สองตัว
อ๋อครับครับปู่
เพิ่นเสียดายสามตัวแห้งแห้งคักเลยหมู่ยโสเพิ่นโทรมาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็โทรมาอยู่
อ๋อครับ
แต่ก็เลยว่า ใกล้มือจะเหงาหมดเจ้าว่าซั่นเดี๋ยวสิสิ สิบอกบักลาอีหลาสิบอกโยมทุกผู้ทุกจังหวัดไปอยู่วันซี่
ครับครับปู่
แต่ งวดก่อนโทรไปก็ว่าอีหลากับบักลา บ่รับก็เลยว่าโอ้ยเป็นหยังเนาะก็คิดนำอยู่แต่เสียดายแห้งเสียดายจน
ครับ
ว่ามันแม่นเลยมันแม่นเลยนะมันก็ เพิ่นก็มาบอกย้ำย้ำย้ำสองสามมือเลยอันนี้เพิ่นย้ำสามมือเลยได้
ครับ
พอแต่คนตายตลอดเลยไหมมีแต่ผู้เฒ่า
อ๋องวดนี้ฝันฝันเห็นแต่คนตายใช่ไหมครับปู่
แม่น ตอนนี้แต่คนตายเลยผู้เฒ่า
ครับ
นี่แต่เอา เอานั่นเอานี่มาให้เลยแต่เพิ่นบอกแล้วว่าห้าศูนย์แปดนี่ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้ตายไปหลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยชักมั่นใจก็เลยว่าโทรหาบอกหลายหลาก็น่าก็เลยโทรไปเมื่อเช้า
แล้วแล้วในในลักษณะที่เจ้าแม่แสงจันทร์เพิ่นมาให้นี่เพิ่นมาให้ในลักษณะไหนครับปู่
เรา เพิ่นนี่เพิ่นสิบ่ค่อยบอกปัญหาคันเพิ่นมาบอก บอกเพิ่นก็สิบอกเป็นโตเลยบอกเป็นโต คือห้าศูนย์แปดนี่เพิ่นบอกเป็นโตคือกัน
อ๋อครับปู่
เพิ่นบอกเป็นโตแล้วทีนี้ก็เลยภาวนาเบิ่งว่าคันสิแม่นโตนี้ให้ฝันให้ได้นั่นได้นี่ให้เพิ่นเอานั่นเอานี่มาให้
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาช้างมาให้สามโตมื้อคืน เอาช้างมาให้สามโตมื้อคืนเลยจับผูกไว้ทั้งสามโต
ครับ
แต่วางเพิ่นมาบอกแล้วนั่นว่า ได้เกี่ยวเข่ามือที่สองมาได้เกี่ยวเข่าเบิดทงเบิดทา แต่ว่าเพิ่นเว้าขึ้นมาได้จังไดเพิ่นว่า หน้าไรหนึ่ง บักใหญ่อยู่เกี่ยวไปได้ใส่สอบได้แค่สิบเอ็ดสอบ
อ๋อครับ
งึดหลายเด้เพิ่นว่าจังซี่
ครับปู่
ก็เลยว่า มันสิเป็นลางบ่ก็ ก็ อาตมาบ่ได้บ่ทันได้ถามเพิ่นนะนะแต่ว่าสิภาวนาถามเพิ่นอยู่ว่า ห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งที่เว้านั่นสิเป็นลางบ่
ครับ
ใกล้มือใกล้มือหรือโค้งสุดท้ายจังจังสิบอกอีกนะ
ครับครับปู่
กันใกล้มือ สิออกประมาณสองมือหรือสามมือโทรมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเลยตัวใดตัวนั้นเลยสิบอกเป็นโตเลยนะบอกสิบ่บอกหลายสิบอกแค่ ข้างบนลักนึงข้างล่างลักนึงตัวนี้เด้อยังกันสี่เลยนะแบบง่ายๆเลย
อ๋อครับครับปู่ อืมครับ
เพราะว่าช่วงนี้มั่นใจเลยได้แต่โทรหาโยมอีหลาบักลาบ่ติดที่ลาเขาโรงพยาบาลนี่
ครับ
โทรไปนี่บ่ ติดแล้วบ่รับนี่ก็เลย ก็เลยพอจะออกมาว่ามันสิแม่นบ่
ครับ
ก็แม่นอีหลี
อืมครับ
ตรงๆเลยมัน
ครับปู่ อืมครับแล้วแล้วงวดก่อนมีมีใครไปซื้อสามเก้าสองไหมครับปู่
แต่รอบนี้ก็ นะ บ่มีก็ อาตมาก็บอกไป แค่ โยมสายบุญที่เพิ่นฮู้จักกับอาตมานะเพิ่นเอาเบอร์ไว้เพิ่นขอเบอร์ก็เลยเอาให้เพิ่น ให้แต่ญาติโยมอยู่ยโสกับร้อยเอ็ดนี่เท่านั้นล่ะ
ครับ ครับ
ที่เพิ่นโทรมากับเพชรบุรีเพิ่นโทรมาก็เลยบอกเพิ่นไปเพิ่นก็ถือหลายอยู่เพชรบุรีถือหลายคนอยู่
อืมครับครับปู่ อืม
ก็บ่ได้ก็บ่ได้บอกผู้ใดก็บอกแค่สายบุญที่เพิ่นโทรมาหาก็เลยโทรมาก็เลยบ่มีหยังก็เลยบอกเพิ่นเลย
ครับ
บอกไปมันก็ตรงเลยนี่เพิ่นก็เลยนำเดี๋ยวนี้เพิ่นก็โทรมาบอกมาถามอีกแล้วแต่ก็เลยบอกไป
ครับ
บอกไปแล้วตัวนี้ล่ะ
ครับปู่ อืมครับ
แต่อาตมาบ่ได้บอกบอก สายนั้นสายนี้คือหมวดอีหลาเด้แค่นี่แค่
อ๋อ
แค่เอาอีหลาไปกับบักหลาผู้เดียวเด้
ครับ
น้องน้องอื่นโทรมาอาตมาสิบ่รับเลยเด้หลวงพ่อสิบ่รับเลยเด้
ครับครับปู่
เออแค่บอกบอกโยมบักหลาอีหลาสำนั้นล่ะแต่พื้น หลวงพ่อสิบ่รับผู้นั้นผู้นี้เลยแต่ว่าโยมสายบุญ ที่เพิ่นเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังมานำก็เลยอดบ่ได้ก็เหลือเหลือตนโยมก็เลยบอกไปนะ
ครับครับปู่
ออกไปบอกไปก็แม่นเลยแมวสามเก้าหนึ่งมัน
ครับ
นิดเดียวนี่ไหม
อืมครับปู่
คันว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นนำน่ะแม่นสามตัวเพิ่นสิได้หลายอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นได้สองตัวหลายหลายคนอยู่
ครับครับปู่ อืมครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอรอปู่โค้งสุดท้ายเนาะว่าเจ้าแม่แสงจันทร์เพิ่นจะมาบอกเพิ่มหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
แม่นก็สิให้ ให้ล่อมือโค้งสุดท้ายประมาณสองสามมือเดี๋ยวสิบอกสิภาวนาตัวนี้ล่ะตัวห้าศูนย์แปดกับห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อาตมาก็มั่นใจว่า ห้าศูนย์ห้าศูนย์แปดนี่ คันข้างล่างกันบ่หาหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแท้ๆล่ะ
อืมครับครับปู่
เพราะว่า ให้เพิ่นว่าว่าหน้าไรหนึ่งได้สิบเอ็ดสอบแล้วมือรุ่นมาเอาเด็กน้อยมาให้ ทั้งสองคนมีแต่ภูงามไหมพอสิวางสันไหม
ครับ ครับ
ก็สิมั่นใจนะแต่ว่าให้รอโค้งสุดท้ายนำ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ว่าชักจะมั่นใจแล้วว่าสามมือแล้วได้สามมือสามคืนแล้วได้
ครับปู่
ห้าศูนย์แปดกับห้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่ มันบ่หนีไปใส่นะมันอยู่ประมาณซ้ำๆนี่นะใกล้ๆกันเลยจังซี่นะ
ครับ ครับปู่ อืมก็คือภาวนาแล้วเลขตัวนี้มันไม่หนีไปไหนใช่ไหมครับปู่
แม่นคิดว่าบ่หนีแล้วอยู่แล้วตัวนี้เลยเพราะว่าฝันเห็นแต่คนตายผู้เฒ่าตายมาบอกมาหาเอานั่นเอานี่มาให้หลาย
ครับ
จังไดงวดนี้ศูนย์ติดบนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะว่าอยู่หรอก
อ๋อครับครับ
ศูนย์ติด ศูนย์ติดเลยล่ะข้างบนน่ะ
ครับปู่
ค่ะ
ครับผมยังไงก็
แต่ว่าข้างล่าง ข้างล่างก็คิดว่าห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งคันว่าฝันว่าได้เกี่ยวเข่า บัดทงบัดทานี่ แล้ว เพิ่นมาบอกนี่ล่ะมาแปลกว่าตัวนี้ล่ะมาแปลกว่า เกี่ยวเกี่ยวเข่าไร่หนึ่งได้สิบเอ็ดศอกอันนี้เพิ่นบอกออกเสียงเลยเด้
ครับ
เกี่ยวเข่าได้ละตั้งไร่หนึ่งได้สิบเอ็ดศอก แต่ตมานี่ตมานี่ว่าหน้านี่หน้าหน้ากับตมาบันไดไปเกี่ยวน้ำเพิ่นนี่ตมาก็เลย ว่ามันเป็นหาหนึ่งคันบ่หาหนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง
อืมครับครับปู่ ครับยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับปู่
เออเอาคนสุดท้ายบ่มีหยังอีกตัว
ครับครับปู่
คนสุดท้ายนี่ก็ขอให้โยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ลำลำรวยๆตลอดปีหกแปด เจริญพรโยม
ครับสาธุครับปู่
สา ธุค่ะ
ขอคนสุดท้ายลาเศร้าเงียบไว้ๆเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับครับปู่สาธุครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ